สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นายแพทย์รุ่งเรืองเผยแนวทางโควิด-19 จะเป็นโรคประจำถิ่นได้อย่างไร นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ ที่ปรึกษาระดับกระทรวงรก11 ประธานคณะกรรมการ MUI หรือ Ministry of Public Health Intelligence Unit กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าโควิด-19 จะเป็นโรคประจำถิ่นเป็นอย่างไรคืออะไร การพิจารณาว่าโรคโควิด-19 เป็นโรคประจำถิ่นในประเทศใดหรือไม่อย่างไรต้องพิจารณาจาก 1. เชื้อลดความรุนแรง ปัจจุบันความรุนแรงอัตราป่วยตายโรคโควิด-19 ลดลงเหลือเสียชีวิตประมาณ 1 รายจากผู้ติดเชื้อ 1,000 ราย 2. ประชาชนมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างดี เช่นการฉีดวัคซีนการติดเชื้อก่อนหน้า 3. ประเทศนั้นๆมีระบบการบริหารจัดการการดูแลรักษาและควบคุมชะลอการระบาดได้อย่างดี ตัวอย่างที่ดีในประเทศไทยและอีกหลายๆประเทศ สรุปได้ว่าโรคประจำถิ่นเป็นโรคที่เกิดขึ้นประจำเฉพาะบริเวณพื้นที่นั้นๆ มีการแพร่กระจายและสามารถคาดเดาอัตราการติดเชื้อได้ เช่นโรคไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่โรคเอส การที่โควิด-19 จะปรับเปลี่ยนเป็นโรคประจำถิ่นได้หรือไม่ ไม่ใช่เกิดจากตัวเชื้อหรือระบบสาธารณสุขเท่านั้น แต่ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและประชาชนในการร่วมเดินหน้ารับมือให้โควิด-19 สู่โรคประจำถิ่น เช่นการป้องกันตนเองสูงสุดมาตรการสำคัญและรับการฉีดวัคซีนเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันทั้งระดับบุคคลและประเทศครับ อย่างไรก็ตามหลังจากการแพร่ระบาดถึงขั้นสูงสุดของการระบาดแล้ว โรคระบาดเหล่านี้จะปรับเปลี่ยนกลายเป็นโรคประจำถิ่นหรือโรคระบาดตามฤดูกาลของประเทศต่อไปตามเงื่อนไขที่กำหนดท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ